มีตรงไหนน่าสนใจบ้างเนี่ย mark ไปเล่นๆ ไม่มีใครไปหรอก mark ไปงั้นแหละ จะได้กี่ตี้หนอตรงนี้ มาวัดดวงกัน
ใช่
อ่ะ เบอร์สามมาด้วย ไอ้เบอร์สองมาด้วย นึกว่าจะไม่มา เฮ้ยกดยกเลิกติดตาม กลางร่มเอง อย่างน้อยเห็นแล้วหนึ่งตีตามหลังพี่ไป หนึ่ง สอง สาม สามตี้ที่อยู่ซ้ายมือพี่ แยกไปแล้วสองตี แล้วก็เพื่อนลงตรงนี้ไหม เพื่อนลงตรงนี้คนหนึ่ง โอเค มันร่อนไป ร่อนไหม พ้นไหม พ้น โอเค ร่อนไป เอ้ย
บ้านตรงข้าม ตีสอง
วิ่งเหรอ มันวิ่งต่อวะพี่
เอ้า
มันเอาวะ
มันเอารถ
เหรอ นั่นน่ะนะ เอาพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ คือโดดไปด้วยกัน อ๋อ คนละตี้กัน
เอาเอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโดนไล่ชน
ผมไปลงฝั่งโน้นแล้วกัน พี่เอาสองตึกฝั่งนี้เลยผมข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่ง เมืองนี้ต้องรีบฟาร์มรีบไปอ่ะ ยังไงวงก็ไม่ได้อยู่กับเราอยู่แล้ว เรียบร้อย
อ้าว
เก็บไปหนึ่ง ชักปลักเลย น้อยใจไปเล่นด้วยแล้ว ชักปลักเอ่ย
รีบเล่นรีบเล่น รีบไปเล่นเกมอื่นดีกว่า
อ้าว วี เอส อีกแล้ว หนีไม่พ้นจริงๆ ถ้า map เล็กๆก็น่าใช้อะแต่ map ใหญ่ไม่น่าสนนะ วี เอส map ใหญ่นี่ ไม่เข้ากันเลย เอา ยู เอ็ม พี อีก เอาเทพลูกเก้าแล้วเนี่ย
เปี้ยเขาให้
โดนปะ
นั่นนะเบอร์หนึ่ง
เต็มกระบาลเลย
อยู่นี่หารถดีกว่างั้น
ที่ผมมีรถพี่ข้ามมาเลย
ไหนรถ
ไม่ใช่ตึกนี้อีกตึกหนึ่ง ตึกปูน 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 ตึกเนิน ตึกเนิน ผมเอารถมาแอบไว้หลังตึกแล้ว รถที่รอสกินพี่มาอยู่ ยิงอะไรอ่ะ
ยิงเล่น
ตรงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดจังหวะเวลามันจะพอดีพี่ก็จะได้เข้าวงแดงพอดีเลย
<chuckles>
<laughs> บุ้มตายวงแดงนี่ฮาเลยนะ อ่า พอดีวงแดงเลยเห็นไหม ยังไม่บึ้มบั้มด้วย กำลังจะบึ้มบั้ม
บึ้มไปแล้วบึ้มไปแล้วได้ยินเสียงอยู่
นี่ไง กำลังบึ้มพอดีเลย โอ้ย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  โอเคหมดละ ไหลลงมาแบบเนิบๆ เอ้ยตกใจเงาตัวเอง
ดีมาก
เป็นพี่พี่ตกใจอะพี่วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วพี่เห็นเงาตัวเองอะ แล้วเงาตัวเองที่เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
<chuckles>
จริงๆพี่ลอง เข้าดูในห้องน้ำมันจะเห็นกระจกไง มันจะเห็นเงาตัวเองในกระจกเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ หงจงหยุด
มันหยุดอยู่แล้ว
อะไร งั้นเราจงไปต่อถ้าหงหยุดแล้ว โอ้ ไม่เอาไม่ยอมเสียเลือดหรอกนะ เย้ยโดดออกมาเสียเลือดแท้ๆเลย เอ้ยรอด้วย ไป ข้ามสะพานพี่เลี้ยวขวา เปลี่ยนเป็นตำรวจไหมล่ะ
ใหม่ดีกว่ามั้ง
เอาบ้านเล็กบ้านน้อยไหม หรือจะเอาบ้านใหญ่ แล้วที่นี่มันคืออะไร ที่นี่มันคืออะไร เฮ้ย airdrop มีใครเก็บไปแล้วยัง เฮ้ยเอาหมวกมาเลย หมวกคาร์บอนเก็บเกราะมาด้วยเรียบร้อยขึ้นรถละ ไปแล้ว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  มันมาแล้ว มันมาคนเดียวหรือเปล่า เห็นเบาะหลังไม่มีใครนั่ง
นอกไหนอะซ้ายขวา
เออไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นนะ นั่งหน้าดิไม่ใช่ผู้ร้าย ไปทางเดียวกับมันเลยล่ะ น่าจะไม่เจอกันมั้ง อ๋อเจอจริงด้วย มันมาคนเดียวอ่ะพี่ เปิดวอเรียกเลย เฮ้ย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 มีคนช่วยซ้ำมีคนช่วยซ้ำเพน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 มีคนช่วยซ้ำ <laughs> รอดไหมมันรอดมาไหม เฮ้ยรถมา ตำรวจมาหลังพี่ ไม่ทันไม่ทัน ขึ้นรถเองไม่ทัน ใหญ่ เรายังอยู่ในวงต่อวะ
อืมมันขึ้นไม่ได้
ต้องบ้านเล็กเท่านั้นอะบ้านใหญ่อยู่ไม่ได้เลยล่ะ แท่นขุดก็ได้นะถ้านอนนิ่งๆอะ มันจอดอะพี่ เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ ทางหน้าพี่เลย
โอเคโอเคโอเคแล้ว
สองคนเป็นอย่างน้อย
ไอ้เหี้ย
สามคน ระเบิดไหมล่ะ ระเบิดไป น็อก โดดมาช่วยเพื่อนละ เออ เอาระเบิดไป ถอนไปนอนฝั่งอื่น ฮิว ต้นไม้ต้นไม้
ไอ้เหี้ย โดนเฉย
เออ
เอ้า
มันแอบอยู่ฝั่งนี้
เอดับเหมือนกัน